สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำการใช้งานนะครับ ชุดเครื่องเสียงฟังในบ้านนะครับเครื่องเสียงรถฟังในบ้านเป็นชุดเล็กนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เมื่อไปถึงนะครับ ก็ จะมีปลั๊กให้นะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ อันนี้ปลั๊กเป็นปลั๊กที่ถอดได้นะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ สังเกตไม่ยากครับ เวลาเสียบปลั๊กว่าติดไม่ติด มาดูตรงนี้ครับ สถานะจะขึ้นนะครับ โวลต์ตั้งให้จะอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง โวลต์นะครับ ก็เสียบให้มันอุ่นเครื่องนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ หรือ สามถึงห้า นาทีก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับอากาศนะครับ ก็ มาถึงแล้วนะครับ ก็มาเรียนรู้นะครับ เรียนรู้เบื้องต้นก็จะมีตัวนี้เป็นปีหลักนะครับ เป็นปีหลัก ปีหลักก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวนี้เป็น ปรับ ซ้ายขวานะครับ ก็เอาไว้ตรงกลางนะครับ เสียงซ้ายเสียงขวานะครับ อันนี้ขึ้นไว้ตรงกลาง ตัวนี้นะครับ ที่เขียนว่า volume นะครับไม่รู้เห็นไหมอ่านี่เขียนว่า volume นะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับเสียงกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ sub vol ก็จะเป็นปรับเสียงเบสนะครับ เสียงเบสเสียง sub ตัวนี้ก็จะเป็น ปรับความถี่ของ sub นะครับ ชอบแข็งชอบนุ่มยังไงก็ปรับนะครับ แต่ส่วนมากก็จะปรับ แล้วเนาะ ไปนี่นะครับผม ปรับไปบ่ายประมาณนี้นะครับผม หลังจากปุ่มนี้นะครับ ไปจนถึงปุ่มสุดท้ายนะครับ เป็นปรับย่านเสียงกลางนะครับ ชอบนุ่ม หรือกลางพุ่งแหลมจี๊ดก็ปรับดูได้นะครับ อันนี้ตั้งให้ประมาณนี้ ส่วนตัวบลูทูธตัวบลูทูธเป็นตัวข้างล่างนะครับ ตัวบลูทูธเป็นตัวนี้นะครับ เสียบ ยู เอส บี นะครับ สวิตช์นี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ อันนี้ใส่ไปให้นะครับ ในกรณีอยากเพิ่มไฟก็สามารถต่อได้เลย เดินไฟไว้เรียบร้อย เดินระบบไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวแค่ติดไฟแล้วก็ต่อสายเข้านะครับ ฝั่งนี้เป็นสวิตช์เครื่องเล่นนะครับ เปิดปุ๊บไฟติดนะครับ ไฟเครื่องเล่นติด บลูทูธขึ้นกระพริบนะครับ อันนี้ขึ้นกระพริบคือค้นหาสัญญาณนะครับ ถ้าเชื่อมกับ สัญญาณบลูทูธกันแล้ว ตัวบลูทูธจะไม่กระพริบนะครับ ผมจะจะเชื่อมให้ดูนะครับ จะใช้โทรศัพท์ตัวนี้นะครับผม อันนี้เป็นโทรศัพท์ Android นะครับ ก็กดเข้าไปโหมดบลูทูธเลยครับ เปิดบลูทูธมานะครับ ชื่อที่ค้นพบจะอยู่ข้างล่างนะครับ ชื่อน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ตัว อี ที ห้าสามนะครับ ก็จะขึ้นจับคู่ โอเค มาดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ สถานะบลูทูธจะขึ้นแช่แล้วนะครับ ไม่ขึ้นกระพริบแล้ว ก็ มาดูเสียงนะครับ เสียงอันนี้จะเร่งไว้สุดแล้วก็ไปเร่งที่ปีเอานะครับ เวลาเราถือโทรศัพท์ไปเล่นที่ไหน แล้วก็ค่อย เอาโทรศัพท์ ปรับเสียงลงเอานะครับ เล่นก็เล่นไม่ยากนะครับ ก็เสียงกลางขึ้นก่อนฟังแล้วก็ซับตามนะครับ ตัวนี้ซับจะไม่หนักเหมือน power สองตัวนะครับ ถ้าเป็นซับ power ตัวเดียวนะครับ
อัปสราลงฟ้า
ก็เปิดกลับปรับกลางขึ้นก่อนนะครับ ค่อยซับตามครับ
ยังเสือ
เพราะว่าแต่ละเพลงมัน mix ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ปรับดู
ก็กินดาวจนว่าลืมเขา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้าฟังเล่าใดบ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์
ก็ประมาณนี้ครับผมวิธีการใช้งานนะครับ เวลาปิดก็เอาแค่สองปุ่มนี้ลงนะครับ ก็ปิดสวิตช์ได้เลย แค่นี้นะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กเก็บนะครับ วิธีการใช้งานไม่ยากครับผม มีความสงสัยก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ช่องทางติดต่อท้ายคลิปนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ และก็มาแนะนำการใช้งานนะครับ เท่านี้นะครับอ๋อเดี๋ยวเสริมนิดนึงนะครับ ด้านหลังลืมเสริมนะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นขั้วต่อแบตเตอรี่นะครับขั้วต่อแบตเตอรี่ทำไว้ให้นะครับ ก็แค่เอาสายคีบแบตนะครับ แล้วก็มาเข้าแดงบวกดำลบนะครับทำเป็นหางปลาเข้าไปแล้วก็เอาหัวขันเข้าไปหนีบเลยนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานได้ปกติเหมือนเสียบไฟบ้านเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ โอเค สงสัยก็ inbox หรือโทรมาได้ครับ วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ